สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอเกี่ยวกับเว็บดูวิดีโอแล้วได้เงินนะครับ เป็นเว็บของชาวต่างชาตินะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองกันนะครับ นี่เป็นวิดีโอนะครับ ที่เขาส่งในเว็บให้เราได้ดูกัน นี่นะครับจะมีที่ว่าส่งมาจ่ายเงินนะครับ ที่ว่าเคยได้ไปแล้ว มีการจ่ายเงินเป็นวินาทีเลยนะครับ ผู้ใช้งานกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ว่าผมได้ทำมาแล้วนะครับ ดูวิดีโอไว้แล้ว ส่วนของเขาเนี่ยจะมีข้อกำหนดนะครับ ต้องมีสมาชิก 30 คนถึงจะถอนเงินได้ หน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ข้อมูลนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่า ต้องลองกันนะครับ ส่วนลิงก์เข้าเดี๋ยวผมไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ ส่วนหน้านี้จะเป็นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ จะเป็นชาวต่างชาติหมดเลย แต่ยังไม่เห็นคนไทยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันครับ ว่าจะชัวร์หรือมั่วนิ่ม ถ้าทุกคนลองแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าได้จริงหรือเปล่า แต่ก็ส่งต่อนะครับ